ขอเอาโต๊ะให้คุณหมอหน่อย
นี่ ข้างไหนข้างใน ฝั่งนู้นนะ
ครับเมื่อวันนั้นฉีดฝั่งนี้
ใช่ใช่
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะทั้งในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้แม่วารีก็โดนอีกแล้วนะคะ เป็นเข็มที่3ฝากเป็นกำลังใจให้สาวใหญ่เราด้วย ดูกระทำหน้า ดูกระทำหน้า ดูกระทำหน้าเอียงๆเจ็บนิดนึง
นิดนึง
เดี๋ยวก็หายแล้วได้ครบเข็ม
ตัวตาเจ็บชื่ออะไรนะครับ
คำแก้ว
คำแก้ว
แม่คำแก้ว
แม่คำแก้วครอบครัวกินจุ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้อยู่ให้รอดพ้นจากโควิดนี้ไป
แทบไม่ไปเลย ได้อยู่
สองสาวของเรานะคะ ก็มีคุณหมอมาดูแลทำการรักษา แม่วารีก็เป็นเข็ม
ผมมียาใหม่นะลุง
ครับ
คุณหมอ
ยาตา
เอายาใหม่มาฝากแล้ว
เดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่ง
เขายืนนิ่งมากเลยเนาะโอ้แม่วารีนี่ให้ความร่วมมือมากเลย
ให้ความร่วมมือดี
นางให้ความร่วมมือ คุณหมอทุบให้ด้วยเด้อหน่อยๆ <laughs> มีการใช้คุณหมอให้ทุบให้ด้วยหน่อยๆคุณหมอก็ทุบให้ด้วย
ครับ ได้ แต่เหนียวมากเดี๋ยว
เหนียว
กว่าจะเสร็จ
อีกเข็มหนึ่งใช่ไหมคะคุณหมอ
เข็มเดียวครับ
ไม่อีกเข็ม
อ๋ออีกครั้งหนึ่งครับ
อีกครั้งหนึ่ง4 เข็ม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล
นี้ลูก
้วเดี๋ยวก็หายแล้วรู้สึกอาการจะดีนะ รู้สึกว่าไม่ซึม
ฉี่ออกมาเป็นเลือดด้วยไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วนะคะ
ออกเมือกแล้ว
ออกเมือก
ออกเมือกแล้วนะ
ออกเมือกแล้ว
ออกเมือกเหนียวเหนียว เหมือนจะเป็นประจำเดือนอย่างนั้นแหละ
อาจจะ ไม่เป็นไรเราก็ฉีดคุมไว้ก่อน
จ้ะ
มันเคยตกอย่างนี้เลยแต่ก่อนก็ตกเหมือนกัน
โอ้แต่ตกตัวใหญ่ตกใหญ่โพด
มองเห็นตาละ
มองเห็นตาแล้ว
ไม่มา
นี่
นะ
ยาหยอดตาเดี๋ยวยาอยู่ไหน
อันไหนอุ่นยาอยู่นู่น
ตัวไหนอยู่
อันนี้ยาล้างตาแต่เราล้างน้ำเกลือก่อนช่วงแรกๆน้ำท้ายสุดเอายาล้างตา ล้างแล้วเคลียร์มันจะได้สะอาด อันนี้น้ำท้ายสุดอันนี้เผื่อไว้แล้วก็ครีมป้ายตานะครับ
ครับ ครับ
ครีมเหมือนเดิมอะถ้าหมดแล้วบอกเพราะผมมีอยู่
ครับ
แต่นี่ผมให้เบื้องต้น6หลอดก่อน
ครับผม
วันละ3เวลา
เลิกใช้ตัวนู้นใช่ไหมเลิกใช้ตัวเก่า
ตัวเก่าใช้ให้หมดก่อนก็ได้
จ้ะ
ใช้ให้หมดก่อนเสียดายมัน
แล้วนี่ถ้านี่เหลือก็ค่อยนั่น ไม่พอแล้วค่อยมาใช้ตัวนี้
ครับ
เสร็จแล้วในกรณีที่มันอาการแย่ลงคือตาลืมแทบไม่ขึ้นเลย
ครับ
อาจต้องใช้สลิง ดูดน้ำเนี่ย
ดู น้ำหยอด
ไอหยดไอพ่น สัก1 ซีซีก็ได้
ครับ
นะเข้าตา
ครับ
แต่ถ้ายังดีอยู่ก็แค่นี้พอ อันนี้เอาไว้สำรองเฉยๆ
สำรองเฉยๆ
นะครับ
สำหรับ
โอเคครับ
เพราะ อันนี้ เปียกฟอง
สองอย่าง
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ ครับ สวัสดีครับขอบคุณคุณหมอมากครับที่
ลูกครับ ครับ
ให้
โอเค
ยาแม่คำแก้ว
อันนี้มาจากสมาคมเขาจัดมาให้ ไปขอสมาคมมา
ทั้งแม่คำแก้วทั้งแม่วารี
อะ
ไอ้ช้างก็แก่คนก็แก่เฮ้ยคุณหมอเอ้ย
เออ ต้องอดทนนะ
ต้องอดทนหน่อยเนาะ ทำยังไงได้
เดี๋ยวก็ผ่าน
เดี๋ยวก็ผ่านไป ตอนนี้ยายกับตาหมดแรงแล้วทำยังไงอะ
หมดแรงกันหมดนะ
หมดแรงแล้วอะถ้า
หมดแล้วช้างเมื่อวานก็ไปเชือกหนึ่งอีกแล้ว
ฮะ
ไปกลับสุรินทร์
อ๋อกลับที่ไหนที่สยามนี่เหรอ
สยามสถา
สยามศรัทธา
อ๋อสยามศรัทธา
ไปหมดแล้วมั้งตัวนี้
กลับ ไปหมดแล้ว
สยามศรัทธาหมดแล้วนี่
ตัวสุดท้าย ไป
คุณหมอก็เดินทางกลับแล้วนะคะมาฉีดยาแม่วารี เข็มที่3แล้วนะคะที่กระเพาะฉี่อักเสบนะคะก็ คุณหมอก็มาดูแลอย่างดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอผู้ใจดีนะคะที่แวะเวียนมาดูแลมาทำการรักษานะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจนะคะครอบครัวของเราก็ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะคะแม่วารีแม่คำแก้วของเรา วันนี้ก็ได้ไปแล้วเข็มหนึ่งนะคะก็เหลืออีกเข็มสุดท้ายนะเข็มที่4ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่คำแก้วครอบครัวกินปูด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ